พาดหัวข่าววันนี้ลงทะเบียนกลุ่มเปราะบางทำอย่างไรได้ สามพัน บาทกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำเสนอการช่วยเหลือเยียวยา สาม กลุ่ม คือเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และผู้พิการจำนวน สิบสาม ล้านคน แบ่งเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง เด็กแรกเกิด หก ปี ที่มีฐานะยากจนจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านคน สอง ผู้สูงอายุจำนวน เก้าจุดหกหก ล้านคน และ สาม ผู้พิการจำนวน สอง ล้านคน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับความคืบหน้าในรายละเอียดของมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนั้นมีขั้นตอน และวิธีการช่วยเหลือเงินเยียวยาแตกต่างกันไปดังนี้ กลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ปีนั้น รัฐบาลมีโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาทอยู่แล้ว ถ้าหากได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางก็จะได้รับเงินรวม กันไปเลย เดือนมิถุนายนจะได้ สองพันหกร้อย บาท เดือนกรกฎาคมจะได้ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุหรือผู้มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยปกติกลุ่มนี้จะมีเบี้ยผู้สูงอายุที่ได้รับการจ่ายเป็นขั้นบันไดตั้งแต่ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทอยู่แล้ว เมื่อเพิ่มเติมโครงการเงินเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเข้าไปเดือนละ หนึ่งพัน บาท เดือนมิถุนายนจะได้รับ สองพันหกร้อย ถึง สามพัน บาท เดือนกรกฎาคมจะได้รับ หนึ่งพันหกร้อย บาทถึง สองพัน บาทครับ กลุ่มคนพิการ กลุ่มคนพิการนั้นจะได้รับเบี้ยผู้พิการอยู่แล้ว แปดร้อย บาทต่อเดือน สำหรับมาตรการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง หากได้รับเงินเยียวยาด้วยก็เพิ่มเป็นดังนี้ เดือนมิถุนายนจะได้รับ สองพันแปดร้อย บาท เดือนกรกฎาคมจะได้รับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ทั้งนี้หลักการเยียวยากลุ่มเปราะบางดังกล่าวประชาชนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่ใช้บัญชีของประชาชนที่ได้รับเงินสวัสดิการของรัฐอยู่แล้ว โดยสามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการสังคมด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ go welfare dot c g d dot go dot th สอง กรอกหมายเลขบัตรประชาชนและกดปุ่มตรวจสอบ สาม หน้าจอแสดงผลการตรวจสอบ หากเป็นผู้ได้รับสิทธิ์จะปรากฏส, สวัสดิการที่ได้รับ เช่น จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับค่าใช้จ่ายอะไร หรือ สิทธิเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการเป็นต้น หากไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ จะปรากฏข้อความว่าไม่พบสิทธิ์ครับ ส่วนกรณีที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและกลุ่มคนพิการ ขอให้ทุกท่านที่เข้าข่ายไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตอบต.เทศบาลก่อน ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กำลังพูดคุยกันถึงรายละเอียดว่าจะช่วยเหลือกลุ่มนี้รวมไปถึงกลุ่มที่ตกหล่นอีกว่าต้องทำอย่างไร ด่วนสภาลงมติผ่านฉลุยสามพรก.วงเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ณ ที่รัฐสภามีการประชุมมีการพิจารณาพระราชกำหนดกู้เงินสามฉบับวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท ประกอบด้วย หนึ่ง พรก.กู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท สอง พรก.ให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยออกซอฟท์โลนเพื่อดูแลภาคธุรกิจโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เอส วงเงิน ห้าแสนล้าน บาท สาม พรก.ดูแลเสถียรภาพภาคการเงินวงเงิน สี่แสนล้านบาท โดยผลการลงมติพรก.สามฉบับดังนี้ พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือพรก.กู้เงินวงเงินไม่เกิน หนึ่ง ล้านล้านบาท ผู้แสดงตน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คนเห็นชอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คนไม่เห็นชอบ ศูนย์ คนงดออกเสียง สองร้อยเจ็ด คนไม่ลงคะแนนเสียง ศูนย์ คน ดังนั้นมีมติเห็นด้วย พระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พศสองห้าหกสาม หรือพรก.ใช้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยออกซอฟท์โลนวงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาท ผู้แสดงตน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เห็นด้วย สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ไม่เห็นด้วย หนึ่ง คน งดออกเสียง สองร้อยห้า คน ไม่ลงคะแนนเสียง ศูนย์ คน ดังนั้นมีมติเห็นด้วย พระราชกำหนดรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงินไม่เกิน สี่แสนล้านบาท มีผู้แสดงตน สี่ร้อยแปดสิบสอง คน เห็นควรรออนุมัติพรก.สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน งดออกเสียง สิบสอง คน ไม่ลงคะแนนเสียง หนึ่ง คน ดังนั้นมีมติเห็นด้วย ขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจ หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ